ส่วนลูกมีความสุขมากๆเลยอยู่ข้างล่างเห็นไหม เล่นน้ำเอากล่องน้ำไปใส่ แล้วก็ให้เขานอนตรงนี้ค่ะ ให้เขานอนตรง เขาเรียกว่าอะไรนะเซรามิก อิฐตรงนั้นนะเนาะ แล้วก็เราก็ move Playpen ให้เขาใหญ่ขึ้นหน่อย คือกว้างอ่ะ คือเขาจะได้ความกว้างไม่ค่อยสำคัญ แต่ส่วนใหญ่เขาจะวิ่งนะ วิ่งยาว สิเห็นไหมเขามีความสุขมาก แล้วก็ตอนแรกวันนี้อากาศร้อนนะคะ ก็เลย เห็นกล่องโฟมนั่นจริงๆแล้วกล่องที่เราสั่ง ปลาอะไรนะ ปลาแซลมอนนะ เขาส่งกล่องนั้นมาให้ใช่ไหมปลาแซลมอนมันใหญ่ใช่ไหมที่เราก็กล่องนี้ เรากล่องนี้มา แล้วก็ใส่น้ำไปให้เขาเล่นข้างล่างได้เพราะมันกล่องมันใหญ่อะดูสินั่นพยายามจะลงเอาลงลูกลงลง ลงมันไม่สูงเท่าไหร่นะลูก คือเขาจะเข้าไปทางโน้นมันก็ต่ำลงอะนะหมายถึงว่า ทางโน้นมันจะแบบ มันอาจจะ เราเอามาตั้งติดไว้ตรง ใกล้ๆที่ บริกกันเนาะเพราะว่าตรงเขาจะขึ้นไปตรงนั้นมันจะขึ้นง่ายหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็คงลงไปได้นะคะ นั่นน่ะนี่พยายามจะลงแล้วนะน่ะลงไปแล้วเอาลงลูกลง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  เห็นไหม ลง มันยาว อีกตัวนึงจะลงไปด้วย จะพยายามลง ลงไม่ได้แต่ถ้าเกิดเขาเดินมาอีกฝั่งหนึ่งอะมันจะลงง่ายขึ้นลงง่ายหน่อยเพราะว่า เขามันมีอะไรนะมันมีขอบของตรงนั้นน่ะขอบที่เขา ขึ้นไปเดินแล้วก็ขึ้นได้แต่เดี๋ยวเขา ฝึกตัวเขาเองอะเนาะ แล้วก็ลงไปเองได้ อากาศวันนี้อากาศร้อนหน่อยที่นี่ยังไม่มีฝน แต่ถ้ามีฝนเดี๋ยวดูสิพยายามจะลงให้ได้ ลงให้ได้จะลงให้ได้ ลองดูสิ แต่เรายืนอยู่ชั้นสองชั้นเหมือนชั้น เรายืนอยู่ข้างบนนะคะเนี่ยเราสามารถจะเอาน้ำฉีดลงไปเติมได้นะโน่นลงแล้วลงแล้วโอ้ย ดูสิ เห็นแล้วมีความสุขนะเนี่ย จริงๆแล้วประชุมอยู่ <laughs> รีบ มาดูว่าลูกเป็นไงมั่ง เห็นไหมตีปีกเชียวโอ๊ยตายเนี่ยถ้าเกิดพ่อเข้ามาเห็นคงดีใจเลยเนี่ย หากล่องโฟมมาดีจริงๆ เพราะว่ากล่องมันแบบว่าเราไม่ต้องเอาใหญ่มากนักอะเนาะหมายถึงว่าเพราะเราเปลี่ยนน้ำทุกวัน โอ้สิเห็นไหม มีความสุข เขาอาบอย่างนั้นแต่ขนเขาไม่เปียกนะคะ เพราะว่า ขนเขามันน่ะ น้ำมันขึ้นมาก็ร่วงไปหมด แต่ที่เปียกก็คือเจอตรง อกเขาอะ แต่ว่าเห็นไหมคะทุกคนทำความสะอาด ที่อก นะ จะทำความสะอาดให้แห้งเลย พอเห็นแล้วก็มีความสุข เออลูก4ตัวนี้ ทำให้ไม่ค่อยอยากจะเดินทางไปไหน คืออยากจะดูเขา แต่ก็อยากจะเดินทางเหมือนกัน คือเราเดินทางไปสัก10วันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเรากลับมา เราจะเห็นความแตกต่าง เขาตัวโตขึ้นอะไรทำนองนั้น ดูสิ มีความสุขมากเลย โอ้ นนก็ตีปีก ตัวเองขนาดดูเขาทุกวันนะ วันละหลายๆชั่วโมง จึงเห็นว่าเขาตัวใหญ่ขึ้น โอเค ลูกจะลงไปใช่ไหม เห็นไหมคะ เขาเดินเข้ามาตรงนั้นน่ะ แล้วเขามานอนในอะไรนะ อิฐตรงนั้นน่ะ มันจะเย็น คิดว่าจะเย็นนะ เราก็ไม่รู้ เพราะว่าแดดออกอาจจะอุ่นก็ไม่ทราบ แต่ว่าเขาก็ เดินไป ดื่มน้ำตรงนู้นแล้วลูก อันนั้นน้ำวิตามิน เดี๋ยวต้องไปเติม เอ้า หนูก็ไปเหยียบ หนูไปเหยียบแล้วมันก็หกเนี่ยน่ะ หนูไม่ได้ทานน่ะ หนูไปเหยียบมันก็หก มามีอยากจะเอาจานเซรามิก ซึ่งเหยียบไม่หกคือหนักจานเซรามิกอะเนาะ แต่ว่าก็โอเคแล้ว เพราะว่าเขามีน้ำที่เขาอาบเนี่ย ถ้าดื่มได้ แต่มันนานเห็นไหมดูซิอะ ลูกไปกินได้ไหม อะ อะ นั่นทานน้ำ มีนิดหน่อย เดี๋ยวมามีต้องไปเติมให้นั่นน่ะ หรือไม่ก็มาทานที่สระนี้ก็ได้ แต่เห็นแล้วเขามีความสุขนะ โอ้ยจะลงไหม จะลงไหม ลง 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 ลงไปเลย 2ตัว ได้ตัวหนึ่งที่จะลงอะเนาะ 2ตัวนั้นจะลงไหม หรือว่าให้นี่เขาเล่นกันก่อน นั่น เดิน กินหญ้าค่ะ ประชุมก็ไม่ได้ประชุม <laughs> มาดูลูก เห็นแล้วมีความสุขน่ะ แต่เห็นไหมคะ ตอนนั้นเราก็เอากั้นเอาไว้ไม่ให้เขาขึ้นมาบันได ข้างบน แต่ก็คงยังขึ้นไม่ได้น่ะ แต่เราก็กันเอาไว้ก่อน มีความสุขมากลูกเล่นน้ำ ถ่ายไปใกล้ๆสิมันมีถ่ายไปใกล้ๆปิดตุงลังกาไหมจะมีใครกล้าปิดตุงลังกาไหม พอแล้วพอแล้วสะบัดก้นใหญ่ นั่นทางโน้นก็อยู่ทางโน้นกันนี่ก็ยังอยู่ทางนี้ ไหนปิดตุงลังกาให้มามีดูหน่อยสิ นะคะ เขาบอกว่าไม่เปียกนะอันนั้นนะไม่เปียก นั่นก็ไป ทานหญ้าเขาทานหญ้านะเขาจะแบบ ไม่เป็นน้ำนะ เราก็ดู อยู่ทุกวัน รู้สึกว่าเขามีความสุขดี อ้าวจะลงไหมจะลงไหมลงลง เดี๋ยวพ่อเขาเห็นเนี่ยเขาจะดีใจเห็นหรือเปล่ามีความคิดที่ดีกล่องนี้ยาวหน่อย ลูกลงไปเล่นน้ำกันสองคนสองตัวอ้าวออกมาแล้ว ว่ามันไม่ <laughs> สะบัดขนใหญ่ตีปีก อยากจะเห็นเขาฮอปนะคะเพราะว่า เห็นเขาเริ่มจะฮอปแล้วคือเขากระโดดสองขากระโดดเขาฮอปอะฮอปอะฮอปเหมือนเพนกวินอะ <laughs> สองตัวนั้น ไม่เข้ามาเล่นน้ำ ผลัดกัน โอ้ตีปีก โตวันโตคืนลูก หางนี่เริ่มจะ เห็นแล้วว่า ขนจะยาวออกมา จับเขาได้แล้วนะคะอุ้มเขาได้เรียกเขาแล้วก็อุ้มเขาก็ร้องนิดหน่อยตอนอุ้มเขาแต่พอร้องมาแวะกันแวะคำเดียวอะแล้วเขาก็ ไม่ร้องเงียบเฉยให้เราอุ้มโอ้เห็นไหมใครดื่มน้ำนั่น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 หก มีความสุขดีค่ะเห็นเขาเล่นเนาะอากาศก็ดีวันนี้ อากาศดีมากเลย แต่ playpen อันนั้นเราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ หมายถึงว่าเขาจะทานหญ้าที่ยาวๆ เราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ ส่วนสนามนี้ยังไม่ใหญ่นะ สนามนี้จะถือว่าเล็ก สนามหลังบ้านนี่จะใหญ่มาก จะใหญ่ประมาณ 3-4 เท่าของ 4 เท่าได้ของสนามนี้ ดังนั้น เราก็ต้องนึกอยู่ก็ซื้อที่กั้นมาประมาณ 30 เมตรนะ ก็ดูว่าจะกั้นให้เขาได้ยังไง พอแล้ว พอแล้วลูก เอาละค่ะ ดูลูก ดูลูก อาบน้ำชื่นใจแล้ว มามีไปประชุมต่อ